เอาละครับเพื่อนๆ และตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่ร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายภาพโดย ดี เจ ไอ สิบสาม Store
สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับพบกับผม Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ด ของจริงนะครับในการ ออกทริปทั่วไทยนั่นเองนะฮะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ เริ่มออกเดินทางนะครับ โดยการที่ เราพักอยู่ที่กรุงเทพ สอง วันนะฮะเพื่อสังคายนาเอ่อเสื้อผ้าแล้วก็ต่างๆนานาไปเยี่ยม dealer ด้วยนะฮะที่ยังตกหล่นในกรุงเทพนั่นเองนะครับ แต่วันนี้นะฮะก็จะเป็นวันที่ออกเดินทางแล้วนะฮะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางไป พักกันที่อุทัยธานีบ้านไร่นั่นเองนะครับ เรื่องราวระหว่างทางจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เอาละครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะฮะเราได้เดินทางมาถึงที่ปั๊มบางจากบางปะหันแล้วนะครับ หรือเรียกว่า หรือเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มกังหันก็ได้นะ ปั๊มนี้ต้องบอกว่า ดีไซน์สวยงามมากนะของอะไรนะบางจากนะ แล้วเมื่อสักครู่นะครับก็ได้เจอกับแอดมินน็อตนะครับ กลางทางด้วยเฮ้ทำหูดุกดิกด้วยนะเมื่อกี้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีแอดเป่าของเรานะมาร่วมส่งด้วยนะ เห็นวันนี้เขาบอกว่าจะไปส่งถึงอุทัยเลยนะ โอ้โห ใจสุดๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราชาร์จกันที่นี่เนี่ย ประมาณ หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แบตเตอรี่เนี่ยลงไปประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ ปลายๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวชาร์จกันชั่วโมงหน่อยๆนั่นเองนะ เอาละครับ เดี๋ยวรอแอดมินเปากันต่อไปครับ นี่แล้วตอนนี้นะครับแอดเปาของเราได้มาถึงแล้วเอ๊ะวันนี้ ผิดคอนเซปต์นะฮะวันนี้
คอนเซปต์นิดนึงครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช้า
เนื่อง อ่าเนื่องจากอย่างนี้ครับก็คือแบตเตอรี่ Vapor เนี่ยมีแค่ก้อนเดียวแต่ของเจ้า Thunder เนี่ยเรามีสองก้อนนะฮะก็เลยแล้ววันนี้ก็คือใช้ความเร็วกันเยอะหน่อย
ใช่
ก็เลยจำเป็นต้องเอาอันนี้มาก่อนนะ
ต้องเติมน้ำมันครับวันนี้
นะโอเค <laughs> ตามนั้นครับ <laughs> นี่
รถ service
เรา service
One hour later.
แอดเบาของเรานะครับ ถึงขั้นต้องเติมลมกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> อ่าก็ตอนนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ dealer รถไฟฟ้าสิงห์บุรีนั่นเองนะครับจากตรงนี้นะฮะไปจนถึงรถไฟฟ้าสิงห์บุรีเนี่ยห้าสิบสองกิโลเมตรครับไปกันครับ ผม
Okay, let's go.
เอาละครับเพื่อนๆและตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่ร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับแอดเปาแล้วก็แอดน็อตนะฮะเมื่อกี้เคี่ยนกันมาแหม <laughs> ไม่เกรงใจรถทิปเลยนะ <laughs> ไปเราไปดูข้างในกัน อ้าวสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Em ครับ สวัสดีครับโอ้แนะนำร้านนิดนึงครับ
อ่ะ ได้ครับสวัสดีครับนี่ชื่อร้านเอ่อร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีนะครับ
พูดพูดดังนิดนึงครับ
อ่านี่ร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีนะครับชื่อผมเจ้าของร้านชื่อ Em ครับ
อ่า
อ่าผมก็ตอนนี้เป็นขาย multi-brand นะครับหลายๆแบรนด์มี
ครับผม
I-Motor นะครับ
ครับผม
ไปลองดูด้วย แล้วก็มี
มีหลากหลายแบรนด์นะฮะอ่า
หลายแบรนด์ครับผม โอเคแล้วนี้ไม่ได้เจอคุณ Gapky ไม่มาแวะเวียนถึงร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีเลยนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย โอ้ขอบคุณมากนะเป็นเกียรติครับ <laughs> อ่าก็ถ้าเพื่อนๆโซนนี้นะฮะที่อยากทดลองขับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ได้สามารถมาติดต่อได้ที่ร้านรถไฟฟ้าสิงห์บุรีนะครับอ่าผมชื่อ Em นะครับก็หรือว่าจะเป็นช่างที่ร้านสามารถติดต่อได้นะเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับอยู่ในใจกลางเมืองสิงห์บุรีในตลาดสดเทศบาลนะครับเข้ามาเลย
อ่าเมื่อกี้ใช่ต้องฝ่าตลาดมาผมก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
<laughs> โอเคเลยนะฮะก็ร้านนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับมีหลากหลายแบรนด์นะฮะอ่ายันจักรยานเลยนะก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองขับก่อนได้ใช่ไหมฮะ
มาตลาด ครับ ใช่ ทดลองขับได้ใช่ครับผม
อ๋อโอเคเลยอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมชาร์จไฟด้วยนะเดี๋ยวจะได้ไปต่อนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับผม ได้ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอให้ขายดีเฮงๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห พอเราขับรถเรามาแล้วนะ มาคล่อมอันนี้นี่ไม่ใช่เราเลยดู โอ้โห แล้วดูน้ำหนักนะ โอ้โห โอ้โหเบามากเลย ฮะ โอ้โหเบาสำหรับผมเนี่ยเบามากเลย
นึกว่าของเล่นเลยนะ
เอาละครับ วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณ Em มากๆนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ยินดีครับ
และหวังว่าวันนี้นะฮะคนจะเข้ามารับชมรถไฟฟ้ากันเยอะๆนะอ่าได้ขายดีนะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ่ายินดีครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือบึงฉวากนั่นเองนะครับ ไปลุยกันครับ
อ่าขอให้คุณเจบี้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมครับ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ และตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่บึงฉวากแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง <laughs> เมื่อกี้นะ ลองขับฟอร์ซ่านิดนึงให้แอดเปาเขาลองขับเจ้า Thunder ซะหน่อยนะ กลายเป็นว่าเราเนี่ย ไม่ชินไม่ชินรถน้ำมันอีกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขับนานมากมากๆแล้วนะ ก็เลยไม่ชินเลยนะฮะ นี่ <laughs> ก็กำลังแก้ไขกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวกำลังจะดูนะครับว่าเราจะเข้าไปข้างในหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากเข้าข้างในเนี่ย ไปจนตรงจุดหมายเนี่ยเราอาจจะมืดนะ เราจริงๆเราอยากได้วิวที่นั่นมากๆเลยนะ เขาได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะ เดี๋ยวก็ลองปรึกษาหารือกันก่อนนะ เอาละครับได้ปรึกษากับทีมงานแอดเปาแล้วก็แอดน็อตแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราไปกันที่นู่นดีกว่าเนาะเพื่อก่อนมืดเราจะได้ไปเก็บวิวที่อะไรนะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะไปทางนั้นจุดหมายต่อไปที่เราไปก็คือเดี๋ยวไปที่ dealer Ev ดีก้าไบค์กันก่อนนะจากที่นี่สามสิบแปดกิโลเมตรครับไป และในที่สุดนะครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง Ev Liga Bike แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะว่ารถเขายังไงนะครับไปดูกันครับ แอดเปามาถึงเรียบร้อยนะ สวัสดีครับพี่ก๊อฟครั
สวัสดีคร บั
บโอ้ยมาไกลเหมือนกันนะฮะเนี่ยกว่าจะมาถึง
กี่กิโลอันนี้มาจากไหนครับเดินทางจาก
<laughs> มาจากบึงฉวากครับ
อ๋อ
แล้วก็จะก่อนมาบึงฉวากก็คือไปที่เอ่อ
สุพรรณบุรี
ตรงไหนนะชัยนาทรถไฟฟ้าสิงห์บุรี
อ๋อครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ร้านอี
ับ
วี ดีกาไบค่ะ
พี่ก๊อฟกับพี่
กติกค่ะ
กติกนะโอเคครับฝากร้านนิดนึงครับว่าโอ้โหถ้าเพื่อนๆเขาสนใจเนี่ยสามารถมาทดลองขับหรืออะไรได้ที่ไหนยังไงครับผม
ครับ
ตอนนี้ฝ่ายภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนสามารถมาที่ร้าน อี วี ดี เก้า ไบได้เลยนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ
อ่า
อยู่ใต้สะพานลอยค่ะ
อ่า
สามารถมาดู Vapor หรือ Thunder ได้เลยนะคะ ของ I-Motor ค่ะ
นี่ นี่นะฮะมีเป็นกองทัพเลยนะครับอ่า
มีอะไรแต่งด้วยเนาะแล้วก็
<laughs> แล้วก็ แล้วก็จริงๆมีโหแบรนด์อื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับมีนี่ <laughs> โอ้โหเป็นกองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มี service ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
มี service ด้วยครับ
โอ้โห
ร้านเราก็มีทั้งศูนย์ช่าง ศูนย์ขาย ศูนย์จำหน่าย แล้วก็เบิกอะไหล่ดูแลได้หมดเลยค่ะ
อ่า
มีแต่งสวยแล้วก็แต่งซิ่งได้หมดเลย
อ่าโหอันนี้คือดีงามนะครับครบวงจรเลยนะฮะนี่ของแต่งเพียบ <laughs> นะครับเอ๊ะแล้วถ้าเพื่อนๆเขาอยากทดลองขับหรืออะไรเงี้ยติดต่อได้ที่ไหนครับผม
อ่าติดต่อมาที่ได้ทางเพจร้านนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า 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 สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่งครับ
อ่าแนะนำให้เพื่อนๆมาลองขับก่อนตัดสินใจนะครับ
สามารถ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ใช่
มีรถให้ทดลองขับนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าการทดลองขับก็คือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับอ่ายังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมเดี๋ยว
ได้ครับ
ค่ะสวัสดี
เดินขออนุญาตเดินชมร้านก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
อ่า
เชิญครับ
โอ้โห เพื่อนๆครับ ก็สรุปว่าที่ Ev Liga Bike ชัยนาทนะฮะ ก็มีให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เพื่อนๆที่อยู่บริเวณละแวกนี้นะฮะ ก็สามารถทดลองขับได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งผมก็แนะนำทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะมีใครถามมาก็แนะนำให้ไปขับด้วยตัวเองก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม อย่าเพิ่งเชื่อ คำโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะฮะ ก็ลองดูกันนั่นเองนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะฮะที่ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
แล้วก็แหมโฆษณาร้านให้ซะเยอะเลยนะ <laughs> แล้ว
ขอบคุณขอบคุณครับทางคุณแก๊ปด้วยนะครับวันนี้
ได้ยินดีเลยครับ แล้วก็ให้ชาร์จไฟด้วยนะ ก็ขอให้ขายดีเฮงๆรวยๆนะครับผม
ครับผม แล้วก็เอ่อก็เดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับราบรื่นนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับทริปนี้นะครับ
เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเป้าหมายต่อเราต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือบ้านภูผานะฮะ ซึ่งห่างจากที่ Ev Liga Bike นี้ เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเอ็ด โลนั่นเองนะครับ ต้องเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเห็นบอกว่าพี่ก๊อฟบอกว่าเส้นทางสวยมากนะ แล้วก็เดี๋ยวแอดเปากับแอดน็อตจะไม่ได้เห็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดซะก่อน <laughs> เดี๋ยวรีบไปนะครับยังไงขอบคุณมากๆอีกครั้งครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห เพื่อนๆครับ เมื่อกี้ผ่านมาคือมัน สุดอลังการเลยนะครับวิวเนี่ยไม่เคยมานะบอกเลยมัน สวยงามมากๆใช่ไหมแอดเปา
ใช่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เมื่อกี้แบบสมชื่อจริงๆนะ
ชื่อ
ต้นมงต้นไม้แล้วแบบ อาคารบ้านเรือนเขาคือเหมือน
ใช่
สไตล์สวิตเซอร์แลนด์จริงๆนะ
มันจะมีหน้าผาเงี้ยครับเป็นช่องเขาเข้าไปอย่างเงี้ย
โอ้โห แบบ เมื่อกี้เหมือนผ่าแบบหืม
เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบ
โอ้ยเดี๋ยวไปไปไปเดี๋ยวต้องไม่ได้แล้วไม่ได้ผ่านไม่ได้แล้ว สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย โอ้โหเพื่อนๆครับต้องบอกเลยนะว่า วิวที่นี่นี่สวยอลังการแบบว่า ไม่รู้จะ บรรยายคำไหนเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆมา ที่นี่มากๆเลยนะ แล้วนะครับที่เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ที่นี่เรียกว่า นะฮะเพื่อนๆมีโอกาส อยากให้ลองมาสักครั้งนะเพราะว่ามัน ยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ เอาละครับวันนี้ก็โอ้โหสมควรแก่เวลานะฮะถ่ายรูปกันให้เดี๋ยวนะมันจะหลอนหรือเปล่า <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะถ่ายคลิปจาก <laughs> เดิมๆมันจะหลอนนะ
ใช่ครับ
คือวันนี้วิวมันสวยมากจนโอ้โหแบบถ่ายจนยันมืดค่ำเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณแอดเปาแล้วก็แอดน็อตมากนะฮะที่มาส่งถึงเอ่ออะไรนะอุทัยบ้านไร่เลยนะอ่าแต่ขากลับก็
ใช่ ครับ
ลุยกันเองนะ <laughs> ไม่ได้กลับด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวอัดคลิปบรรยากาศให้ดูค่ะครับ
นั่นไงอย่าไปทำหนังผีอีกละ
<laughs>
<laughs> ออกไปนี่คือเมื่อกี้ไม่มีไฟ ถนนเลยมืดตื้อๆนะฮะเดี๋ยวดูรอชมนะเราผ่านมาแล้วเดี๋ยวให้เขาไปลุยกันมา
อืม ให้ลองของจริงบ้าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปเดอะช็อปกันดีกว่า
โอเคจะไปครับงั้นขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะโอ้ยทั้งคู่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ ครับแล้วเจอกันอีกตอนภาคเหนือ
อีกอ่าไป จะไปเจอทุกทุกภาคเลยก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับอาจจะขากลับอาจจะไม่แน่นะครับ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์อีกที
อ่าจัดไปนะจัดไปแต่ตอนนี้มืดตึ๊ด
มืดแล้ว
ไม่เห็นอะไรละ
ตื้อเลย
จะไม่เห็น
ถ่ายรูปเอ้ยถ่ายวิดีโอแทบไม่เห็นเลยนะ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่พักกันครับ บ๊ายบายโอ้โห บ๊ายบาย อ่าเพื่อนๆครับแล้วที่นี่ก็คือที่พักของเราในคืนนี้นะครับชื่อว่าบ้านภูผานั่นเองนะครับต้องบอกว่าพอดีมืดแล้วนะ เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าเจ้าของพี่เจ้าของแกใจดีนะฮะก็คือให้ชาร์จไฟได้ด้วยนะส่วนอะไรอะค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับอ่า มีโทรศัพท์เข้าพอดีนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะอ่าโอเค เพราะว่าแอดเปากับแอดน็อตก็เพิ่งกลับไปนะครับก็ต้องบอกว่า อ่ามันทางมันมืดมืดมากๆนะเมื่อกี้ไม่มี ไม่มีแสงไฟเลยแต่อย่างน้อยสองคันที่ขับไปก็มีสปอตไลท์นั่นเองนะก็อะไรอะเดี๋ยวเราคอยมอนิเตอร์ <laughs> เพื่อนๆนิดนึงคืนนี้อาจจะถึงกันอู้เที่ยงคืนก็ว่ากันไปนะฮะก็ต้องคอยช่วยกันดูนะ เอาละครับยังไงคืนนี้เดี๋ยว ขอพักผ่อนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะมาถ่ายภาพให้ดูถ่ายวิดีโอให้ดูกันอีกทีนะครับกับความสวยงามของหุบป่าตาดนั่นเองนะ ถ้ามีหมอกวันพรุ่งนี้อีกนะครับต้องบอกเลยครับว่า ฟินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเดี๋ยวรอชมวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีทุกคนครับผม ตรงนี้นะครับถึงหุบป่าตาดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะโอ้ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นเหมือน ทางเดินไปได้นะเขาก็มีสัญลักษณ์ให้เดินไปได้นะ